ครูมีคลิปให้ดูก่อนครับนะอันดับแรกครับ
ค่ะพอแช่ สามวันสามคืนค่ะ ก็จะหวานข้างนอกเปรี้ยวข้างในนิดๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวมากก็สองวันสองคืนค่ะ
ครับ นี่แหละกระบวนการของมันในการทำมะขามแช่อิ่มมันยากไหม ทำยากไหม นักเรียนทำได้ไหม ทำได้ปะ จริงๆมันเป็นไม่ต้องลงทุนเลยมากใช่ไหมมีแค่มะขามและน้ำตาลใช่ไหมปูนใส ครับนะเอน้ำปูนใสมันก็ทำเองได้นะครับนะนี่แหละที่บอกว่าเป็นการผลิตสินค้าโดยที่ใช้หลักพอเพียงไงไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับใช้ไปหาวัตถุดิบตามฤดูกาลตามธรรมชาติเนาะไม่ต้องไปลงทุนอะไรให้มันเปลืองนะครับนะแล้วอย่างนี้สามารถทำขายได้ไหม เออเพิ่มมูลค่าขายได้เนาะนะครับนะหารายได้ด้วยไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรมากมายครับฉะนั้นเนี่ยนอกจากมะขามยังมีอย่างอื่นอีกเยอะๆนะ อ่ะโอเคครับ หนูกด stop ที่ทำใหม่ได้ไหม โอเคครับ ในการผลิตสินค้าของเราอย่าลืมต้องยึดหลักเลยนะ เพราะเราจะเอาหลักอะไรมาประยุกต์ใช้นะ เออมีมีสามห่วงสองเงื่อนไขคือหนึ่ง หนึ่งคือ ฮะ สามห่วงสองเงื่อนไขมีแล้วนะหลักมันอ่ะ เออพอประมาณสองภูมิคุ้มกันสาม เหตุ เหตุผล เงื่อนไขก็คือมีความรู้กับคุณธรรมเนอะเราใช้หลัก เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยมาประยุกต์ใช้ด้วยนะนะครับในการผลิตสินค้าอ้าวคราวนี้ครูจะให้ทำงานเป็นคู่ ให้ทำใส่สมุดด้วยกัน เธอหา ผลิตสินค้าก็ได้หนึ่งอย่างที่มันใช้หลักการพอเพียงอ่ะไม่ต้องไปเวอร์วังอลังการเหมือนโรงงานอ่ะเอาง่ายๆเหมือนที่ครูเปิดให้ดูอ่ะ ใช้วัตถุดิบที่มันหาได้จากธรรมชาติเนาะที่มันตามฤดูกาลทำเป็นคู่ครูคิดว่ามันมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารเลยนะอย่างเช่นเนี่ย อะไรอะที่เขาตีมีดกันก็ได้นะได้หมดนะ ได้หมดเลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารก็ได้นะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับนะอ่าให้เวลา สิบห้านาทีได้ไหม คือบอกเมนูทำอะไรเนาะบอกชื่อมาทำอะไรแล้วก็วิธีทำนั่นพอโอเคไหมครับ เนาะแล้วก็สุดท้ายข้อสุดท้ายเขียนไปด้วยว่าเราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ยังไงโอเคไหมสามข้อหนึ่งคือ หัวข้อสองคือวิธีทำสามคือเราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ยังไงโอเคไหมแค่นี้พอครับลงมือทำครับสิบห้านาทีครับ ทำแต่ทั้งหมดเลยครับผม ของใครอะไรคนนึงก็ได้ทั้งหมดเลยครับเป็นคู่อะนะ อ่าไม่เป็นไรสมุดก่อนได้ไม่เป็นไร ฮะ มะขาม มะขามคลุกเกลือเหรอ มะขามพริกเกลือคือมะขามมา
ไม่ครับอาจารย์ทำแค่พริกเกลือครับ
อ๋อคือเอามะขามมาจิ้มเฉยๆเหรอ เฮ้ยเธอทำเธอต้องนึกนะว่ามันขายได้จริงๆหรือเปล่านะเว้ยอ่าไม่ได้ทำกินเองนะ ทำเป็นสินค้าเขาขายได้นะ ฮะ เออเอาได้เอาเธอเธอคิดว่าได้เอาได้เอา ได้หมดครับ มีอะไร ไอ้หนูสำคัญนะข้อสามอ่ะเธอผลิตมาแล้วเธอต้องบอกได้ว่าเธอเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ได้ไงนะเออนะครับนะ สำคัญตรงนี้แหละต่างกันเลยต่างกันเลย
ม่วง กูแค่น้ำ ทำว่าสะอาดมันจะจะแบบจะเกี่ยวอ่ะ พอใส่แป้งลงไปนะ
ต้องละเลงด้วย เรามาเลย
อันนี้มะยมเชื่อหรือดอง
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง จะไม่ได้เลย ให้ละเอียดแล้วก็ เอาไป กวนในหม้อ แล้วก็ เขียนแล้วเหรอ ของให้ละเอียด ลงในเครื่องปั่น
สองสาม
ต้องสวัสดีไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงปัญญาตองม่วง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสุรชัยอินเผือกค่ะ
วันนี้จะผลิตกล้วยฉาบนะคะ วิธีทำเอาเอาอุปกรณ์ก่อน มีกล้วยแล้วก็กระทะ แล้วก็น้ำมัน วิธีทำฝานกล้วยเป็นแผ่นบางๆ เตรียมกระทะใส่น้ำมันขึ้นกระทะ เปิดไฟปานกลาง เตรียมใส่กล้วยลงในกระทะ เวลาทอดอย่าให้กล้วยติดกัน พอทอดเสร็จ ให้ลงมาพักกรองน้ำมันออกให้แห้ง และเอามาคลุกผงและแพ็คใส่ถุง
ประยุกต์ใช้ในเศรษฐกิจพอเพียงนะคะใช้เอ่ยมีความสะอาดซื่อสัตย์กับลูกค้า เพราะว่าใช้ของที่หาง่ายในภายในชุมชนค่ะ และเป็นจุดเด่นของชุมชนได้ และสามารถช่วยเหลือภายในชุม